นั่งรถยนต์นะคะของ อัลติเมท ค่ะ ตัวเนี้ยให้ไปทั้งถุงแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งข้างในถุงค่ะจะประกอบด้วย 1 เซตที่นั่งค่ะ ก็จะมีหัวหมอนพนักพิงแล้วก็เบาะนั่งนะคะ ไม่ค่ะ ไม่หลุด
รีวิวให้รับชมกันใกล้ๆนะคะ พนักพิงค่ะจะนุ่มฟูนะคะรองรับบั้นเอวทำให้เติมเต็มให้นั่งได้เต็มแล้วก็สบายมากขึ้นนะคะ หมอนรองคอเนี่ยค่ะเห็นไหมคะว่ารับช่วงคอได้พอดีนะคะ ส่วนบริเวณของเบาะนั่งเองก็จะนุ่มฟูค่ะทำให้นั่งในระยะทางไกลๆยาวๆเนี่ยไม่ปวดก้นนั่งสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ
ส่วนความหนานุ่มมาดูกันค่ะ
นี่ค่ะเนี่ยค่ะ เพิ่มมานะคะประมาณ 1-2 นิ้วนะเขาจะยึดกันแน่นมาก แล้วก็ตัวนี้เป็นแถบสายรัดขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ไม่ค่ะ ไม่หลุด เราเริ่มติดตั้งที่เบาะนั่งกันก่อน เราก็แกะคลิปล็อกก่อนเลยค่ะ หลังจากนั้นวางลงไปนะคะ เราก็ให้น้องคนนี้น้องเล็กๆเนี่ยอยู่ด้านในค่ะ แล้วเราก็ทำการติดตั้งนะคะ โดยการนำสายรัดเนี่ยค่ะ สอดเป็นตัว X ไขว้กัน อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องเขา อ่ะ คือความที่แบบจะยากนิดนึงก็คือด้านในนี่แหละ เพราะว่าเราไม่ได้ถอดเบาะนะ มันก็จะเป็นช่องแคบๆอาจจะต้องแบบเอามือสอดนิดแล้วตัวเข็มขัดที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราสามารถเลื่อนได้นะ เลื่อนให้มันรัดแน่นแล้วก็คลายได้ เพราะว่ารถแบบนี้ค่ะ ทิ้งของเบาะนั่งเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็นที่ของแนะนำแบบนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ยค่ะ ตัวเนี้ย นะคะ ข้างบนเนี่ยรัดไว้ก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยไปปรับระดับตรงเข็มขัดเอานะคะ แต่ว่าด้านล่างปล่อยฟรีเลยนะคะแล้วเราก็สอดเลยค่ะ ใช้ตัวนี้คล้องไปก่อนให้ตัวนี้เป็นแกนนะคะ ปรับให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ตรงเนี้ยบอกแล้วว่าเดี๋ยวเราปรับระดับเองได้นะคะ ทีนี้ และหลัง